ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับวันศุกร์นี่ในช่วงนี้ 1มีดวงเดินทางไกล2อาจจะไม่ไกลนะอาจจะใกล้ๆกันเลยนะครับ2อาจจะเป็นช่วงเก็บตัวนะครับอาจจะไม่อยากค่อยอยากเจอใครอารมณ์อยากจะอยู่สันโดษอารมณ์อยากจะดูหนังฟังเพลงอยู่คนเดียวหรืออยู่กับแฟนหรืออยู่กับคนที่เรารักเท่านั้นไม่ค่อยอยากจะไปหาเพื่อนหรืออะไรก็ตามที่ช่วงนี้อารมณ์แบบสวิงแรงเป็นพิเศษนะครับบางทีแบบอยากจะอยู่คนเดียวเลยหรือบางทีอยากจะอยู่กับแฟนแค่นั้นอย่ามายุ่งหรือไม่อยากไปไหนเลยอยากนอนอยากทำอะไรอยู่ที่บ้านอยู่เล่นกับลูกเล่นกับสัตว์เลี้ยงเล่นกับอะไรพวกนี้ไปนะครับในระยะนี้อารมณ์แบบนี้อารมณ์ศิลปินนิดหน่อยนะครับติด แล้วทีนี้มันก็จะสัมพันธ์นะครับกับเรื่องของงานคือ อาจจะอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะรวยอยากจะคือมันมีอารมณ์ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครอะไรเท่าไหร่นักแต่ดันอยากไอ้นู่นไอ้นี่เต็มไปหมดเลยนะ แสดงว่าจากนี้ไปนะครับใกล้ละคนวันศุกร์ใกล้ที่จะ ปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วนะครับมันต้องมีความอยากก่อนแล้วมันถึงจะเริ่มวางแผน ในการที่จะนับ1ในการทำอะไรนะ2 3 4ในการที่จะขยับตัวเองไปสู่เป้าหมายนั่นหมายถึงว่าคนวันศุกร์ บางคนกำลังเตรียมแผนนะครับที่จะหาเงินที่จะ มีรายได้พิเศษที่จะทำให้ตำแหน่งมันสูงขึ้นที่จะ มีหรือก่อร่างสร้างอะไรบางอย่างที่เป็นของตัวเองนะครับขึ้นมานะฮะหรือจะลงทุนอะไรก็ได้ แล้วยังไงต่อมันหมายถึงว่าช่วงนี้โอกาสที่จะเริ่มขยับมีหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกลับเป็นเรื่องที่ดีของคนวันศุกร์นะครับมีโอกาสทำรายได้ทำเลยนะครับอย่ารีรออย่ารอช้านะฮะมีคนสนับสนุนไหมมีครับแล้วก็ มีดวงอ้ออย่างหนึ่งนะใครที่ต้องติดต่องานต่างประเทศหรือคนต่างประเทศเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับมีโอกาสถูกเลื่อนนะระวัง ถ้าใครที่คาดหวังว่า จากทางไกลนะครับทางไกลบางทีเป็นต่างจังหวัดบางคนเป็นต่างประเทศหรือบางคนเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆบางเรื่องที่เราคาดหวังนะครับช่วงนี้อาจจะมีการ เลื่อนไปเลื่อนมาหรือว่าพลิกเปลี่ยนแผนนะครับหรือว่าอาจจะมีความท้อบางเรื่องในสิ่งที่เรากำลังดำเนินการบางอย่างอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งปวงอย่าไปซีเรียสคุณทำอะไรต่อได้คุณทำไปอุปสรรคมันมีอยู่แล้วในสิ่งที่เราต้องการหรือตั้งใจนะครับยิ่งเป้าหมายเราสูงนะครับมันต้องยิ่งเหนื่อยในการที่จะปีนขึ้นไปนะครับเป้าหมายเราไม่ได้แค่ อยู่แค่สั้นๆแค่บนดาดฟ้าเดินขึ้นก็ถึงได้แล้วนู่นบางคนนะครับเป็นยอดเขาเลยนะฮะเพราะนั้นมันต้องเหนื่อยแล้วก็มันต้องลำบากนะครับ แล้วทีนี้มันหมายถึงอะไรหมายถึงคนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือว่าการที่จะปีนเขาเพื่อที่จะไปหาเป้าหมายมันมีระยะทางที่ เป็นสัปดาห์ที่ได้ระยะทางขึ้นมานะครับมันหมายถึงว่าทำอะไรอยู่ก็จะสำเร็จ ในระดับหนึ่งนะครับติดต่อเจรจาอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างก่อนแล้วก็จะแก้ปัญหาได้แล้วก็จะสำเร็จนะครับและมีคนช่วยนะครับรวมไปถึงการที่ใครอยู่ต่างประเทศนะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังภัยรอบด้านนิดหนึ่งมันจะมีภัยจาก โรคอยู่แล้วนะฮะอันนี้เรารู้อยู่แล้วโรคภัยไข้เจ็บอาจจะเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นข้อ2เรื่องอุบัติเหตุมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับข้อ3ระวังถูกโกงเงินหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องการเงินนะครับแต่ว่าใครที่อยู่เมืองไทยนะครับในช่วงนี้ก็มีเรื่องของการ ระวังคนเข้าใจผิดแล้วกันนะเข้าใจผิดในการทำงานเข้าใจผิดในเรื่องของการเงินบางคนเรื่องความรักนะครับฉะนั้นต้องเคลียร์ดีๆถ้า เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมีคนรู้สึกว่าคลุมเครือในการกระทำของเราเราก็ต้องชี้แจงนะครับให้ชัดเจนนะอย่างเงียบนะเป็นสัปดาห์ที่มีอะไรต้องคุยกันแล้วก็อย่างเงียบนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องของ เงินงานอะไรต่อแล้วความรักระยะนี้นะครับคนวันนี้มีดวงที่ ทะเลาะกับแฟนเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถี่ โอ้โหน่าเบื่อกว่านะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับบางทีเป็นเรื่องเดิมๆบางทีเป็นเรื่องหาเรื่องกันเองหรือบางทีเป็นเรื่องคนอื่นเรื่องคนไม่เกี่ยวกับเราเลยนะไม่เกี่ยวกับทั้งคู่เลยนะแต่ดันใครไปพูดถึงคนคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็ดันเข้าใจหรือว่าพูดไม่ตรงกับอารมณ์กับอีกคนหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมเธอคิดอย่างนั้น ก็ฉันคิดอย่างนี้แหละมันก็กลายเป็นว่าทะเลาะด้วยเรื่องแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับอย่าไปซีเรียสนะผมว่าอย่าทะเลาะกันเลยเนาะผมว่าพยายามตัดอารมณ์ของการที่จะทะเลาะกันดีกว่านะครับเราจะรู้ได้คนเกิดวันศุกร์จะรู้ว่า พูดอีกสัก2ประโยค มีแนวโน้มทะเลาะกันละมันจะมีเซ็นเซอร์รับในเรื่องของ การที่จะทะเลาะกันนะครับได้ดี ดังนั้นอย่าให้เซ็นเซอร์มันทำงานถึงจุดที่มันทะเลาะแล้วกันนะครับทีนี้มันบอกอะไรดีครับ มันบอกได้ว่าช่วงนี้คนโสดนะครับมุมดาวโอกาสที่จะเจอคนเข้ามาในชีวิตไหม ผมว่ายังไม่เหมาะกับการตัดสินใจนะครับมีตัวหลอกเข้ามานะครับ คนที่บางทีดูเหมือนสเปคเราเลยนะหน้าตาโอเคผ่านการศึกษาผ่านฐานะผ่านนิสัยผ่าน เป็นคนใจบุญสุนทานเมตตาผ่านนะฮะเผลอๆไอ้ที่คิดหรือที่เห็นทั้งหมดเนี่ย มันผิดเกือบหมดเลยก็มีนะครับระวังคนสร้างภาพให้คุณเห็นและกันนะครับเลยบอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจโชะอย่าเพิ่งรีบครับ รอดูอะไรบางอย่างไปก่อนแล้วคุณจะเห็นนะครับหรือจะลองใจก็ได้หรือจะแอบสืบก็ได้หรือจะอะไรก็ได้นะครับคุณจะรู้ได้ว่า คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะครับมันมีบางอย่างที่ไม่ใช่แบบเนี้ยแน่ๆเลยนะ ลองดูนะส่วนใครที่คนโสดนะครับที่กำลังไปจีบใครอยู่นะครับช่วงนี้ผมว่า คุยอะไรไปเขาอีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะ ไม่ค่อยอยากจะคุยกับเราหรือว่าคุยไปอย่างนั้นแหละหรือพูดอะไรไปคนเข้าใจผิดนะครับฉะนั้นช่วงนี้อย่าพูดเยอะถ้าคุณต้องไปจีบใครนะครับ เพราะว่ายิ่งพูดมากยิ่งผิดมากพูดน้อยผิดน้อยไม่พูดเลยไม่ผิดแต่ว่าเขาก็อาจจะเห็นว่าเราหายไปเลย ก็ไม่อยากสนใจเราแล้วเพียงแต่ว่าช่วงนี้คุยอะไรด้วยความจริงอย่าหลอกลวงแล้วก็พูดอะไรไปก็ไม่ต้องชักแม่น้ำทั้ง5นะครับเอาเนื้อเนื้อแล้วพูดอะไรในช่วงนี้ก็พยายาม อย่าเว่นเวอร์นะครับพูดไปเรื่อยเนี่ย แล้วคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับ ทีนี้อย่างหนึ่งระวังเรื่องของ การเงินนะครับช่วงนี้มันมีมุมดาวที่บอกครับว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรเยอะเลยมีโอกาสที่จะได้รายได้พิเศษพิเศษหรือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินหรือรายรับบางอย่างนะครับแนวโน้มผมว่าระยะต่อไประยะยาวๆนะครับโอกาสที่คนวันศุกร์จะดีกว่าช่วงครึ่งปีแรก มีสูงมากเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะ คลุมเครือแล้วก็รู้สึกว่าอะไรอะไรทุกอย่างหลายอย่างมันยังไม่มั่นคงยังไม่ลงตัวเลยนะครับต้องรอแต่ถ้าเทียบระหว่างครึ่งปีหลังกับครึ่งปีแรกผมว่าครึ่งปี หลังเนี่ยแนวโน้มในการแก้ปัญหาและมีรายรับรายจ่ายที่สมดุลขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นใจสู้หน่อยแล้วก็อย่าท้อนะครับ คนเรา มันก็มีแค่ชีวิตเดียวเนาะบางทีมันท้อแล้วมันทำให้วันนั้นเสียไปทั้งวันเลยเสียความรู้สึกเสียทุกอย่างบางคนอารมณ์ร้อนยิ่งทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายทำร้ายทรัพย์สินทำร้ายอารมณ์ทำร้ายเวลานะครับให้มันพังไปได้ทั้งวันเช่นเดียวกันนะครับวันเกิดคนเกิดวันนี้เวลาอารมณ์เสีย ตอนเช้าทีที่มันบูดไปทั้งวันเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าให้มัน เยินเยอะหรือว่าอย่าให้อารมณ์มันพาไปขนาดนั้นนะครับเรื่องต่อมาเลขมงคลครับ มีดังนี้1390นะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกก็เลข5สีที่ถูกโฉลกนะครับมีสีดำนะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีส้มครับส่วนสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีแดงครับวันที่ดีนะฮะมีวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับ รวมถึงการทำบุญระยะนี้ทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับ สัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ก็ได้นะครับแล้วก็ทำบุญนะครับกับโรงพยาบาลหรือบริจาคเลือดก็ได้นะครับหรือทำบุญเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์นะครับอะไรที่มันรักษาร่างกายนะครับช่วงนี้ทำดีเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็ เดินทางช่วงนี้จะมีการเดินทางนะครับ ใกล้ไกลอะไรก็ตามค่าใช้จ่ายการเดินทางเยอะระวังไปทะเลาะกับใครที่เราเดินทางไปด้วยในช่วงในระหว่างทางด้วยนะครับระวังดีๆนะหรือขับรถหลงอะไรพวกนี้นะฮะดูนิดนึงเนาะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับฝากไว้นิดนึงครับคนวันศุกร์นะครับระยะนี้อารมณ์สวิงแรงหน่อยขึ้นขึ้นลงลงบางวันก็มีความสุขหรือบางช่วงบางเวลาก็รู้สึกดราม่าแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้หดหู่อะไรพวกนี้นะครับพยายามอยู่ใกล้ๆสิ่งที่คุณรักอยู่ห่างๆสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ใจนะครับ เท่านี้ครับสวัสดีครับ